ค่ะกลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะคะผู้อำนวยการสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะอยู่ในสายกับเราแล้ว วันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาพูดคุยกันคะสวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับคุณจิตดีคุณปุณฤดีแล้วคุณชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ คืนได้ดูรายการดีไหมครับ
ค่ะ
วูดดี้
วูดดี้กลับมาคุยดูค่ะ
ดูครับ
เมื่อวานฟ้าหญิง
ครับ
ฮะ
จุฬาภรณ์
ครับ
อืมค่ะ
ครับก็ เพียงแต่อยากถาม สื่อสารกันว่าได้ดูกันหรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อ
คนที่ได้ดู
ครับ
นะครับจำนวนหนึ่งผมเชื่อว่าก็จะน้ำตาไหลเวลาพระ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
หญิงจุฬาภรณ์พูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ ผม ฮะ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็
ก็
ฮะ
เป็นเรื่องที่ ได้เกิดขึ้นในสังคมแต่อยู่ในแง่มุมที่เรียกว่าคนประชาชนทั่วไปเนี่ยโอกาสได้รับรู้ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับและผมเชื่อว่า สิ่งที่ มันเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกได้จริงๆก็คือว่าสิ่งที่พระองค์ท่านพูดถึงก็คือการ ขอแค่ถามหาความเป็นธรรมให้กับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืม
อืมค่ะ
อืม
นึกถึง เมื่อมีพระ พลามัยแข็งแรง เดินทางไปทุกแห่งทุกหนนะครับกับวันนี้ ใน ยามที่พระชนมพรรษา 83 84 เนี่ย
ครับ
นะครับก็ เป็นเรื่องที่ได้แต่
อืม
นะครับซาบซึ้งและก็สะเทือนใจในบางความรู้สึก กลับมาเรื่องการเมืองของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการ พรรคประชาธิปัตย์
ครับ
เกริ่นเอาก็ทำเอาเรียกว่า ตื่นเต้นไปทั้งวงการนะฮะ
อืม
อยู่ก็พูดถึงว่าที่หัวหน้าพรรค
ค่ะ
ครับ
ประชาธิปัตย์คนใหม่ขึ้นมา คือประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้น่าจะเป็น เรียกว่าเดินเข้าสู่กลไกและระบบพรรคที่ค่อนข้างน่าจะ เดินเข้าสู่เรียกว่าอะไรนะ
ครับ
จังหวะแห่งความเป็นสากลแล้วเพราะว่า หัวหน้าพรรคนะครับก็ดูว่าจะชัดเจนว่าจะอยู่แล้วก็ไม่เกินสองสมัย
อืม
อืม
คำพูดของ เลขาธิการพรรคเนี่ยนะครับคือ คุณสุเทพเทือกสุบรรณนั่นหมายความว่า เหมือนจะมีคำตอบแล้วว่านายกอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็เป็นนายกสองสมัยแล้ว
ค่ะ
คือจะสองสมัยไม่สองสมัย เราก็ใช้คำได้อย่างนี้ว่า เลือกตั้งสมัยหน้าถ้าประชาธิปัตย์ชนะ
อืม
ก็อภิสิทธิ์เป็นนายกต่อ ถ้าประชาธิปัตย์ไม่ชนะ
ครับ
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะ
อืม
อืม
นั่นคือความหมายทั่วไปน่าจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นายกนะครับก็คงจะแสดงสถิติอ้าวคนใหม่มา
อืม
ที่พอพูดถึงคนใหม่เนี่ยครับ เลขาธิการพรรคอย่างคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็พูดออกมาสองคนเอ่ยชื่อออกมาสองคน
ครับ
คือคุณกรณ์กับคุณอภิรักษ์นะครับ
อืม
ซึ่งถือว่า เป็นผู้ที่มีบทบาทโดดเด่นนะครับ คุณอภิรักษ์ก็เป็น อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งได้คะแนนเสียงเลือกตั้ง ค่อนข้างจะรับเรียกว่าหนาแน่นจากประชาชนนะครับ
อืม
ค่ะ
คุณกรณ์ก็ โดดขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับ
ครับ
กระโดดเข้ามาอยู่ในสายบริหารครั้งแรก แต่สิ่งที่ได้ทำนะครับก็คิดว่า ก็คงจะพิสูจน์ให้เห็นได้นะครับว่า ในสถานะความเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย ได้รับการยอมรับและก็ประสบความสำเร็จในการทำงานในฐานะบริหารขนาดไหน
อืม
อืม
ความจริงก็ต้องถือว่ามีประสบการณ์ในการบริหารมาก่อน
ค่ะ
ก็คือประสบการณ์ในการบริหารองค์กรธุรกิจของตัวเองมาจนประสบความสำเร็จแล้วก็ มาเล่นการเมือง
ครับ
แต่ผมเรียนว่าในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากสองคนนี้นะครับ อีกสองคนเนี่ย จะมองข้ามไม่ได้นะ
ครับ
อีกสองคนเนี่ยก็จะมองข้ามไม่ได้ นั่นก็คือ ชายสุขุมพันธ์บริพัตร
อืมค่ะผู้
อืม
อืม
ว่ากทมค่ะ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครปัจจุบัน
ครับ
ชายสุขุมพันธ์เนี่ยนะครับก็เคยมีชื่อเสียง ขึ้นมาใน ระยะหนึ่งหนังสือไทม์เนี่ยนะครับเคยจัดให้เป็น เขาเรียกว่า ร้อยนะครับ100 คนหนุ่มของเอเชียที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้แล้วก็ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ บทบาทความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็มีอยู่พอสมควรน่าสนใจทีเดียว
อืม
ก็อีกคนหนึ่งนะครับอาจจะดูเงียบๆแต่ก็ดูเป็นคนหนุ่มคนหนึ่งที่ เวลาทำโพลเนี่ยนะผมใช้คำว่าเวลาทำโพลนะฮะ
ครับ
ถามว่ารัฐมนตรีคนไหน ประชาชนจดจำได้ นะครับรู้ไปรู้สึกว่ามีผลงาน ก็คือคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับ
อ่า
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
คุณจุลินทร์ครับ
ก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผมเนี่ยก็อยากจะให้เรียกว่า มองไปที่ทั้งสี่คนนะฮะ
อืม
ค่ะ
นี่ไม่ใช่ไป จัดความคิดแทน
ครับ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ท่านเป็นเลขาธิการพรรคท่านก็พูดไปแต่ผมคิดว่าการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังมีอีกหลายมิตินะครับซึ่งมีการเคลื่อนไหวแล้วก็
อืม
มีอะไรที่ วาง จังหวะทางการเมืองตัวเองอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนแหละครับ ในขณะนี้เนี่ย ต้องถือว่าสปอตไลท์เนี่ยนะครับ กลับมาที่ สองคนนี้แหละก็คือคุณกรณ์กับ
อืม ครับ
ค่ะ
คุณอภิรักษ์นะครับ
คุณอภิรักษ์ครับ
ค่ะ
ความหมายในทางการเมืองที่บอกว่าสปอตไลท์จับมาเนี่ยนะฮะ นั่นก็คือจะมีการ จะต้องตั้งรับในแรงเสียดทานต่างๆเอาไว้ดีนะครับ
ครับ
อืม
มันจะมีข่าวสารกระแสต่างๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามานะครับ
ค่ะ
ในแง่มุมของการที่จะ โจมตีในแง่มุมของการที่จะ สกัดกั้นนะครับ คือเจ้าตัวเนี่ยอาจจะในเรียกว่าในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเจ้าตัวอาจจะบอกเฮ้ยไม่เป็นไร
อืม
ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด
ครับ
นะครับ แต่ในข้อเท็จจริงบางประการเนี่ยนะครับในข้อเท็จจริงบางประการเนี่ย ต้องเรียนว่าบรรดาผู้สนับสนุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวกันแรงแล้วก็เป็น ธรรมเนียมเป็นธรรมชาติพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทุกครั้งเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยมีการเคลื่อนไหวแรงๆแบบนี้นะ
อืม
แตกกันไปก็ หลายครั้งนะครับ
อืม
คำว่าแตกกันไปหลายครั้งเราก็มาดูตั้งแต่โน้นคุณวีระมุสิกพงศ์เนี่ยนะฮะสมัยก่อนก็เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบนี้นะฮะ
อืม อืม
ท่านก็แตกออกไปจากพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
เลขาธิการพรรคเหมือนกันนี่เสนะครับเสนันนะครับก็แตกออกไปจากพรรคประชาธิปัตย์เหมือน
ค่ะ
อืม
กันนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็จะมีเรียกว่าปรากฏการณ์ทางการเมืองแบบนี้เกิดขึ้นเสมอนั่นก็คือในแง่มุมของผู้ที่ทำการเคลื่อนไหวสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับครับ
อืม
ระยะเวลาเนี่ยนะครับสองคนที่จะมาแทนเนี่ยมันก็จะบทบาทแล้วก็แตกต่างกันสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
หากว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคประชาธิปัตย์แพ้นะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคก็จะต้อง เหนื่อย
อืม
ในแง่ของการมาฟื้นฟูมาสร้างความนิยม
ครับ
มาสร้างกระบวนการที่จะพลิกฟื้นความเชื่อถือของประชาชนนะเพราะตอนเป็นรัฐบาลแล้วอยู่ๆตกเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าตกต่ำนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้า
ค่ะ
เป็นรัฐบาลต่อเนื่องนะครับจากนายกอภิสิทธิ์ นั่นก็หมายความว่าความเสี่ยงก็มีอีก
ครับ
เพราะว่า เวลาประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นนายกไปนานๆทำงานไปนานๆหากผลงานไม่โดดเด่นจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะสร้างความเบื่อหน่ายนะครับให้กับพี่น้องประชาชน
อืม อืม
นั่นหมายเอาคนที่มาข้างหลังเนี่ยจะต้องมีบทบาทให้โดดเด่นยิ่งกว่านายกอภิสิทธิ์มีจุดขายมากกว่านายกอภิสิทธิ์
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ ลำดับต่อไปเนี่ยจะต้องคิดณ
อืม
อืม
เวลานี้นะครับณเวลานี้เอา
ค่ะ
ครับ
สปอตไลท์จับมาที่ระหว่างคุณอภิรักษ์กับคุณกรณ์ก่อนเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อตอนนี้คุณกรณ์เป็นต่ออยู่
อืม
นะครับเป็นต่ออยู่
อืม
ครับ
หนึ่งช่วงตัว เนื่องจากมีโอกาสแสดงผลงานในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะที่คุณอภิรักษ์เนี่ย ก็ทำได้แค่ เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีการจะหยิบจะจับงานอะไรออกมาเป็นผลงานตัวเอง
อืม ครับ
ยังเห็นไม่เด่นชัดนะครับซึ่งไม่เหมือนคุณกรณ์ที่มีโอกาสในการทำงานพิสูจน์ฝีมืออยู่นะครับนี่ก็ต้องจับตาดู
ครับ
ว่าหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยมาแล้วแบบนี้นะครับ
ครับ
วิถีชีวิตของทั้งสองคนเนี่ย ในทางการเมืองเนี่ยก็จะเป็นไปวิถีปกติสุขหรือว่าจะต้องฝ่าคมมีด คมหอกคมดาบมากยิ่งขึ้นครับ
อืมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสนธิยานคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะและนี่ก็เป็นมุมมองทางด้านของคุณสนธิยานนะคะหลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะออกมาเปรยๆว่าที่ของ
อืม
หัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรค
ค่ะ
นะฮะ
ประชาธิปัตย์คนใหม่นะคะก็โดยออกมาเปิดเผยรายชื่อของนายอภิรักษ์แล้วก็นายกรจาติกวณิชค่ะเป็น2
ครับ
ค่ะ
รายชื่อแต่ทางมุมมองของคุณสนธิยานนะคะบอกว่า
มามองไว้สี่
มี 4รายชื่อที่จะต้อง
นะครับ
จับตาเอาไว้นั่นก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุม
ค่ะ
กลุ่มพันธ์นะครับ
พันธ์บริพัตรแล้วก็นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
คุณจุรินทร์ค่ะ
ครับ
นะคะ4คนนี้ก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดแต่ก็ให้มุ่งไปที่จับตาที่คุณกรณ์จาติกเอาไว้นะคะซึ่งมีเครดิตมากที่สุดใน
คุณกรณ์นะฮะใช่
ค่ะ
บรรดา4คนนี้นะคะต้องติดตามกันต่อไปละค่ะและนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นนับจากนี้ไปต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเอาละค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะของข่าวเช้าค่ะเรา3คนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ